สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกับอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำคอหมูย่างหมักน้ำผึ้งกันพร้อมสูตรน้ำจิ้มแจ่วสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี วันนี้เราได้คอหมูย่างมาหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำค่ะ กระเทียมจีน รากผักชี พริกไทย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำผึ้ง ซีอิ๊วดำ ในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็จะมีน้ำมะขามเปียก น้ำปลา ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็จะมีหอมแดงซอย ผักชีฝรั่งซอย ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาโขลกกระเทียมพริกไทยรากผักชีกันก่อนเลยค่ะ พริกไทย หนึ่งช้อนโต๊ะ รากผักชีสองราก กระเทียมจีน โขลกให้ละเอียดค่ะ เดี๋ยวเราพักไว้ในกระมังก่อน ซอสปรุงรส ซอสปรุงรสเราใส่สี่ช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวสามช้อน ตามด้วยน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเราเตรียมไว้สี่ช้อนค่ะ เดี๋ยวเราใส่หมดเลยสี่ช้อน เราคนส่วนผสมค่ะ ให้เข้ากันก่อน นำคอหมูลงไปหมักค่ะ นวดส่วนผสมค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ เราเพิ่มสีนิดนึง เดี๋ยวเราจะปิดด้วยแรปนะคะ แล้วหมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงในตู้เย็นค่ะ นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาหมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วนำมาย่างกัน หมักหมูครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเรามาติดเตาย่างกัน เราย่างด้วยไฟอ่อนนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงค่อยๆดูเขาไปเรื่อยๆค่ะ พอหมูเริ่มแห้งเราจะค่อยๆกลับด้านค่ะ เราจะเอาน้ำหมักนะคะ ไปป้ายลงที่เนื้อหมู ย่างหมูต้องใช้ไฟอ่อน ใจเย็นๆค่ะ เราย่างหมูให้สุกทั้งสองด้านนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไปย่างส่วนที่เหลือให้หมดเลยค่ะ เราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่วสูตรง่ายๆกันค่ะ น้ำตาลมะพร้าว ตามด้วยน้ำมะขามเปียก ใส่น้ำมะขามเปียกสี่ช้อน แล้วก็คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายค่ะ พอน้ำตาลมะพร้าวละลายแล้วเราจะใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำปลาสองช้อน เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้เลยค่ะ รสชาติของน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ ได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วเราจะใส่พริกป่นลงไป เผ็ดตามชอบเลยค่ะ ข้าวคั่วเราใส่ประมาณหนึ่งช้อน ได้รสชาติถูกปากแล้วเราก็จะใส่หอมแดงกับผักชีฝรั่ง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วสูตรง่ายๆ ทานกับคอหมูย่าง คอหมูย่างที่เราย่างเสร็จเรียบร้อย เรามาหั่นแล้วก็จัดใส่จานกันเลยค่ะ คอหมูย่างเราไม่ร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะหั่นกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คอหมูย่างน้ำผึ้งทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ